คุณชิด ทาโก้ <laughs> นะครับโอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมโทนแถมดอนต่างหากนะครับ เมื่อวันก่อนก็คุยเรื่องของเสียงเนาะ หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะสรุปเลยนะ สรุปครั้งเรื่องเสียงครับท่านครับ เสียงเป็นอนุภาค คืออนุภาคมันอะไร มันเกิดดับของมันอยู่มันดิ้นอย่างนี้ดีกว่าโอเคไหมมันไม่นิ่งหรอกครับไม่มีทางนิ่ง นี่อนุภาคแล้วก็ส่งมาเป็นคลื่น โอเคไหมแล้วเสียงดังมันออกมาตามคลื่น โอเคไอตัวคลื่นเนี่ย สุดคลื่น สุดคลื่น คลื่นก็จะเป็นคลื่นอยู่นะครับสุดคลื่นจะเป็นพลังงาน พลังงานตรงนี้ทางฟิสิกส์ก็จะเรียกว่าโฟนอน โฟนอน นะครับนั่นคือเสียงนะครับ มาวันนี้มาเรื่องของแสงด้วยครับผมโอเคด้วยความยินดีนะฟังต่อครับ เสียงกับแสงความเร็วไม่เท่ากันครับถูกต้องที่สุด ไม่เท่ากันแน่นอนครับผม อันนี้เป็นการทดสอบทดลองอยู่ในโลกใบนี้มันจึงไม่เท่ากันครับท่าน นะ ขออนุญาตย้อนทางด้านแสง แสงที่ไอน์สไตน์บอกว่ามีความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีอยู่ในสูญญากาศเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าอยู่ในบรรยากาศธรรมดานี่จบข่าวเลย ไม่มีเงื่อนไขไม่มีการวิจัยวิจัยไม่ได้ เห็นไหมครับไม่มีคำตอบจากไหนๆก็ตามทีถ้าหากว่าแสงอยู่ในอากาศ จบเลย โอเคไหม จะมีความเร็ว 300,000 กม.ต่อวินาทีต่อเมื่ออยู่ในสูญญากาศ ฟังให้ดีครับท่าน สิ่งที่ลุงบอกว่าแสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากัน มันไม่ใช่อยู่ในอากาศโลก หากแต่มันอยู่ในท่ามกลางของอวกาศครับท่าน ในวินาทีที่ บิ๊กแบงเปรี้ยงนั่นแหละครับแสงกับเสียงมาออกพร้อมกันครับท่าน จบข่าวนะครับ จบข่าวนะ และนี่แหละที่ผมบอกว่าแสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากันอยู่ภายใต้เงื่อนไขของอวกาศเท่านั้นนี่เป็นองค์ความรู้ใหม่เอี่ยมในศตวรรษที่ 21 ลุงไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนครับผม คนที่พูดเช่นนี้มีความสามารถอะไรตามความสามารถครับท่านนะ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็บอกลุงนะ แล้วลุงก็จะช่วยได้อย่างง่ายดายนะครับคุณชิตโก้ thank you very big ที่ follow me มาถึงวันนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วมั้งยินดีครับผมด้วยความยินดีนะครับโอเคครับ